เรื่องเล่าหลังใหม่ หลังไมค์บันเทิง ขอเสนอ ดอยอาถรรพ์ กับพรานล่าสัตว์ เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่า ที่ปู่ได้เล่าให้ผมฟัง สมัยที่ปู่ยังเป็นวัยรุ่น ตอนนั้นปู่อาศัยอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ในหมู่บ้านเล็กๆกลางป่าลึก อาชีพหลักของคนในหมู่บ้านนี้ก็คือ ล่าสัตว์และหาของป่าไปขายสมัยนั้นมีแต่ป่าทึบแต่ก็อุดมสมบูรณ์ ตอนนั้นปู่เพิ่งจะเริ่มหัดล่าสัตว์ใหม่ๆ ยังต้องคอยตามพวกพรานเก่งๆ เพื่อสะสมประสบการณ์และเรียนรู้อยู่เรื่อยๆเรื่องของคาถาอาคม ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่ปู่ต้องฝึกฝน ก่อนที่จะเข้าป่า เพราะในป่ามีอันตรายอยู่มากมาย ทั้งสัตว์ป่าและภูตผีวิญญาณ หากใครไม่มีวิชาอาคมติดตัวก็ยากที่จะเอาตัวรอดออกจากป่าลึกมาได้ ปู่เล่าต่อไปอีกว่า ทุกครั้งที่เข้าไปล่าสัตว์ในป่าจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมห้ามประมาทเป็นอันขาดเพราะเราไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าจะเจอกับอันตรายใดบ้างในป่า ครั้งหนึ่ง มีชาวบ้านที่ออกไปหาของป่าได้หายไป2 คน 3 วันก็ยังไม่กลับมาพวกนายพรานในหมู่บ้าน จึงอาสาออกไปตามหารวมทั้งปู่ของผมก็ขอติดตามไปด้วย มีนายพรานอยู่คนหนึ่ง ชื่อพรานสิงห์พรานสิงห์เป็นคนที่แกะรอยเก่งมากทำหน้าที่นำทางคนอื่นๆเข้าไปในป่าลึก ซึ่งนายพรานสิงห์ก็ได้บอกกับเพื่อนนายพรานว่าร่องรอยที่พบมันแปลกๆเพราะคนที่หายไปมีแค่2 คน แต่รอยที่พบเหมือนมีมากกว่า2 คน พรานสิงห์ จึงเตือนให้เพื่อนพรานทุกคนระวังตัวเอาไว้อย่าได้ประมาท กลุ่มนายพรานแกะรอยมาแนวป่ามีธารน้ำจึงหยุดพักหุงหาอาหารกินกันปู่ของผมก็ทำหน้าที่ คอยหุงหาอาหารให้กับกลุ่มนายพราน และพรานสิงห์ก็พูดขึ้นว่า น่าแปลก ยิ่งเดินเข้ามา รอยก็ยิ่งจางลง มองยากขึ้นเรื่อยๆเหมือนโดนลบรอยออกไปเลยพรานเขียวก็พูดเสริมขึ้นมาว่าถ้าเป็นอย่างที่พรานสิงห์พูดแล้วก็ แสดงว่าชาวบ้าน2 คนนั้น ต้องถูกลักพาตัวละสิ แบบนี้ชักเริ่มไม่ดีแล้วนะพรานดำจึงบอกว่าใจเย็นๆก่อน ยังไงเราก็ต้องตามไปเท่าที่จะทำได้บางทีสองคนนั่นอาจจะแค่หลงป่าเฉยๆก็ได้พวกเรารีบกินข้าวแล้วก็รีบเดินทางกันต่อเถอะก่อนที่ฟ้าจะมืด จากนั้นกลุ่มนายพรานก็เดินทางกันต่อระหว่างที่เดินตามพรานสิงห์กันอยู่พรานดำก็ยื่นตะกรุดให้กับคุณปู่ของผมอันหนึ่งให้ปู่ผมเอามาห้อยคอไว้คุณปู่ของผมก็รีบรับมาด้วยความยินดี เพราะอยากได้ของดีอยู่แล้วยิ่งเป็นตะกรุดนายพรานยิ่งเข้มขลังสามารถป้องกันพยันอันตรายได้ กลุ่มนายพรานเดินมาไกลพอสมควร ก็พบร่องรอยใหม่ คือย่ามที่ชาวบ้านสะพายมาตอนหาของป่า ซึ่งพรานสิงห์จำได้ว่า เป็นย่ามของชาวบ้านสองคนที่หายไปแน่นอน นี่แสดงว่าเรามากันถูกทางแล้วสิ พรานมั่นพูดทุกคนมองหน้ากัน แล้วสำรวจรอบๆว่ามีสิ่งอื่นตกอยู่หรือเปล่าแต่ก็ไม่พบสิ่งอื่นนอกเหนือจากย่ามใบนี้กลุ่มนายพรานพยายามแกะรอยมาถึงแนวป่าใหญ่ก็ต้องหยุดเพราะร่องรอยหายไปหมดและในป่าใหญ่ข้างหน้าปกติจะรู้จักกันดีว่าไม่เคยมีใครเข้าไปแล้วออกมาได้เลยสักคนเป็นป่าอาถรรพ์แต่ก็เป็นเพียงแค่เรื่องเล่า เพราะตั้งแต่ปู่จำความได้ ก็ไม่เคยมีใครกล้าเข้าไปในป่านี้ กลุ่มนายพรานได้ปรึกษากันว่าจะเอายังไงกันต่อ เพราะฟ้าเริ่มมืดแล้ว ถ้าไปต่อก็คงจะเป็นอันตราย จึงตัดสินใจถอยหลังกลับไปบนเนิน แล้วตั้งค่าย ก่อไฟพักแรมกัน ปู่ของผมก็เป็นคนเก็บปืนหุงหาอาหารตามหน้าที่ของตัวเอง พอตกกลางคืนพรานสิงห์ก็พูดย้ำกับปู่ผมว่า ในป่า เวลากลางคืน จะมืดและเงียบ ทำให้เราหูแว่วได้ง่ายๆถ้าได้ยินหรือเห็นอะไรแปลกๆก็อย่าตกใจ ให้ตั้งสติดีๆจากนั้นเหล่านายพราน ก็พากันเอนกายนอนพัก ปู่ของผมก็อาสาเฝ้ากองไฟเป็นกะแรก ปู่เล่าว่า ขณะที่ทุกคนหลับกันหมด ทุกอย่างเงียบสนิท จู่ๆก็มีเสียงเหมือนคนนั่งคุยกัน ดังมาจากแนวป่าใหญ่ฝั่งตรงข้าม ทำให้ปู่ต้องยืนชะโงกหน้า สาดไฟส่องเข้าไปดูในป่า แต่ก็ไม่เห็นอะไร ปู่จึงเดินลงจากเนินที่พักเข้าไปใกล้ๆ ที่แนวชายป่าตามเสียงที่ได้ยิน ยิ่งเดินเข้ามาใกล้ เสียงคนคุยกันก็ดังขึ้นเรื่อยๆ จนปู่ผมคิดว่า ต้องเป็นเสียงของชาวบ้านสองคนที่กำลังตามหาอยู่แน่ๆขณะที่กำลังส่องไฟ เดินย่องตามเสียงไป ก็มีรูปร่างคนเป็นเงาดำๆวิ่งตัดหน้าไป จนปู่ผมตกใจล้มหงายหลัง แล้วรีบหยิบไฟฉายมาแกว่งหาเจ้าของเงานั้นทันที แต่ก็ไม่พบอะไรตอนนี้เสียงคนคุยกันก็ได้เงียบลงไปแล้ว ปู่ของผมหันไปรอบๆมืดไปหมด ไม่แน่ใจว่าเดินเข้ามาลึกแค่ไหน ปู่ผมเริ่มใจเสีย เพราะไม่แน่ใจว่า จะหาทางเดินกลับออกไปได้ไหมมันมืดมาก มองไปทางไหนก็เหมือนกันไปหมดจำทางที่เดินเข้ามาไม่ได้แล้วปู่ผมจึงเอามือมากำที่ตะกรุดที่คอแล้วก็อธิษฐาน ขอให้หาทางออกไปจากตรงนี้ให้ได้พออธิษฐานเสร็จปู่ก็เห็นแสงไฟฉาย สายไปมาอยู่ไกลๆจึงรู้ทันทีว่าต้องเป็นพวกนายพรานกำลังตามหาปู่แน่ๆปู่จึงรีบวิ่งเข้าไปหาแสงไฟนั้นแต่พอวิ่งเข้าไปใกล้ๆจนพ้นชายป่า แสงไฟนั้นกลับหายไปเห็นเพียงแสงจากกองไฟบนเนินที่นายพรานนอนกันอยู่เท่านั้นปู่จึงรีบวิ่งกลับมาที่เนินพักทันทีเจอพรานดำนั่งอยู่แล้วพรานดำถามว่า ไปไหนมามันอันตรายนะกำลังจะเรียกนายพรานคนอื่นๆให้มาช่วยกันตามหาพอดีปู่จึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พรานดำฟัง พอรุ่งเช้ากลุ่มนายพรานจึงตัดสินใจเดินเข้าไปในแนวป่าที่ปู่เดินเข้าไปเมื่อคืนและหวังว่า จะได้พบอะไรบ้าง เดินไปไม่ได้ไกลนักก็พบกับศพของชาวบ้านหนึ่งศพนอนอยู่ริมต้นไม้บนร่างมีบาดแผลเหมือนถูกงูกัดจึงได้แกะรอยต่อเพื่อตามหาอีกคนให้พบจนมาพบชาวบ้านอีกคนนอนสลบหมดสติอยู่ริมแม่น้ำกลุ่มนายพรานจึงช่วยกันประถมพยาบาล และสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นถึงได้มาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรชาวบ้านก็ได้เล่าว่าระหว่างที่กำลังเก็บของป่ากันอยู่นั้นก็มีคนเดินมาชวน บอกว่าถ้าเข้าไปอีก จะมีของป่าหายากราคาดีอยู่มากเราสองคนจึงเดินตามมา จนถึงป่าแห่งนี้พอมาถึงเนินด้านบน เพื่อนที่ตายถูกงูพิษกัดคนที่ชวนมาจึงบอกให้แบกลงไปที่ป่าอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวจะไปเรียกคนมาช่วยแต่พอเข้ามาในป่าคนคนนั้นก็หายไปไม่กลับมาอีกเลยปล่อยให้เพื่อนของผมขาดใจตาย ส่วนตัวผมก็เดินหลงมาเรื่อยๆ จนมาสลบที่ริมลำธารนี้ หลังจากที่กลุ่มนายพรานได้ยินดังนั้น ก็พาชาวบ้านกลับมายังหมู่บ้านและทำพิธีเรียกขวัญคืนมา พรานสิงห์และคณะพรานเมื่อเสร็จภารกิจตามหาคนก็พากันออกเดินป่าหาล่าสัตว์กันต่อ รอนแรมอยู่หลายวัน จนกระทั่งลึกเข้าไปในป่าผืนใหญ่ ต้นไม้เริ่มเป็นลำใหญ่ขนาดหลายคนโอบขึ้นอยู่หนาแน่น แผ่กิ่งก้านใบปกคลุมกางกั้นอยู่หนาทึบแสงแดดแทบส่องไม่ทะลุหากเดินกลางวันมืดเหมือนยามเย็นบรรยากาศจึงเย็นยะเยือกตลอดเวลาพรานตกลงกันว่า จะหาที่พักเอาแถวแถวนี้ เพราะหากเย็นไปกว่านี้ถ้ายังไม่ได้ที่พัก เกรงว่าจะไม่ปลอดภัย จึงพากันเดินลึกเข้าไป เพื่อหาทำเลที่เหมาะสม กระทั่ง ทางเริ่มชันขึ้น มองลัดเลาะผ่านต้นไม้ไปข้างหน้า เห็นภูเขาเล็กๆลูกหนึ่งตั้งอยู่โดดเดี่ยวเป็นดอยโทนแปลกตรงที่ใบไม้มีสีเขียวเข้มคล้ำมากกว่าบริเวณรอบๆพรานสิงห์พยักหน้า ให้เป็นที่รู้กันว่า จะไปพักที่ดอยโทนลูกข้างหน้านั้น หนทางสูงชัน จนต้องใช้มือจับต้นไม้ แล้วเหนี่ยวตัวขึ้นไปเป็นระยะระยะ เดินยากไปยากจนกระทั่งทะลุเข้าเขตดอยประหลาดรู้ได้จากต้นไม้ กับบรรยากาศที่เปลี่ยนไป เมื่อมาถึงที่หมาย พรานสิงห์ ไม่ลืมที่จะจุดธูปขอขมาบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า พวกเราชาวบ้าน มาเพื่อล่าสัตว์ ขออยู่พักอาศัยเพียงชั่วคืน ขออันตรายใดๆ อันเกิดจากสัตว์หรืออาถรรพ์ใดๆก็ตาม อย่าได้เกิดมีกับพวกข้าพเจ้าเลย แล้วก็ปักธูปลงดิน พร้อมวางเครื่องสังเวยอันมีดอกไม้ป่าที่พอหาได้แถวๆนั้น เมื่อเลือกต้นไม้ ที่จะสร้างนั่งร้านอยู่บนต้นไม้ได้ จึงแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ บ้างก็ไปฟันไม้มาทำนั่งร้าน บ้างก็จัดแจงหาฟืน พวกหาฟืน เดินอ้อมดอยไปอีกทาง เก็บไม้แห้งรายทางไปเรื่อยๆจนกระทั่ง ไปพบเข้ากับอะไรบางอย่าง ลักษณะเหมือนถ้ำ ทุกคนไม่รอช้าเอาฟืนมากองรวมกัน แล้วเดินไปเพื่อจะสำรวจถ้ำนั้นทันที เมื่อทีมหาฟืนมาถึงปากทางเข้าถ้ำ ทุกสายตามองสำรวจเข้าไป ก็ต้องประหลาดใจ ลานดินหน้าถ้ำสะอาดเรียบโล่ง ไม่มีต้นหญ้าสักต้น หรือแม้แต่ใบไม้สักใบ เหมือนมีใครมาปัดกวาดไว้อย่างดี ทุกคนเริ่มเดินผ่านลานเข้าไปสำรวจอย่างระมัดระวัง บ้างยกมือไหว้ บ้างท่องบนคาถาอยู่งึมงำ เมื่อเข้าไปภายในถ้ำไม่กี่เมตร ที่ผนังถ้ำมีอะไรบางอย่างถูกแขวนอยู่เป็นแนวยาว ค่อยลองเดินเข้าไปดูใกล้ ปรากฏว่า เป็นเครื่องดนตรีพื้นเมืองสลอซึงขลุ่ยและอุปกรณ์ทอผ้าเครื่องปั่นฝ้ายถูกแขวนไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยถัดเข้าไปในถ้ำไม่ลึกมาก มีถ้วยจานชาม กระทะใบบัวอุปกรณ์ทำครัวทำจากทองเหลืองและดีบุกต่างคนต่างตกตะลึง คิดไม่ถึงว่าในป่าลึกขนาดนี้ จะมีใครเอาของอย่างนี้มาเก็บไว้ ถ้วยโถโอชามมีกระทั่งกระเบื้องเคลือบและโลหะมีค่ายากที่ชาวบ้านสามัญจะมีไว้ครอบครองลานดินพื้นถ้ำก็สะอาดเหมือนมีคนดูแลเป็นอย่างดี พรานเขียว พอมีฝีมือทางด้านดนตรีจึงลองปลดซึงจากผนังถ้ำลงมาดีด เสียงซึงดังก้องกังวานไพเราะเพราะสนอหูติดอกติดใจ จึงถือวิสาสะ ติดไม้ติดมือกลับมาด้วย หมายใจว่าจะเอามาดีดเล่นกันสักคืน แล้วพรุ่งนี้ ค่อยเอากลับไปคืนพรานมารวมตัวกันหุงหาอาหาร กลุ่มของพรานเขียวที่ไปหาฟืนก็เริ่มเล่า ถึงสิ่งที่ไปพบมาอย่างตื่นเต้นพร้อมกับเอาซึงที่เอามาจากถ้ำมาดีดอวดเหล่าเพื่อนเพื่อนพรานเมื่อได้ฟังต่างก็พากันตื่นเต้นคำถามคำตอบสวนกันพัลวันพัลเบงเซ็งแซ่ยิ่งฟังไป ฝ่ายที่ไม่เห็นก็ยิ่งอยากจะเห็นกะกันว่าพรุ่งนี้เช้าต้องออกไปดูให้เห็นกับตาให้ได้ แต่พรานสิงห์เท่านั้น ท่าทางหนักใจ ไม่มีคำถามไม่พูดอะไร ตะวันลับฟ้าความมืดมิดเข้ามาปกคลุมเหล่าพรานปีนป่ายง่ามคบไม้ใหญ่ ขึ้นไปถึงนั่งร้านข้างบน บ้างสูบยา บ้างพนมมือสวดมนต์ สักพักก็พากันเอนกายลงนอน งอเข่าซุกตัวใต้ผ้าขาวม้าผืนบาง จิ้งหรีดเรไร ส่งเสียงเหมือนขับกล่อมให้หลับดีนอนดีลมหายใจทอดยาวสม่ำเสมอ ทุกคนนอนหลับลึกเหมือนอยู่ในภวังค์เวลาในป่ายามค่ำคืน ดูแสนเนิ่นนาน เหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นหูได้ยินเสียงแว่วแว่ว แผ่วจางจับต้นทางได้ไม่ชัดเจน ได้ยินเสียงเหมือนมีเสียงคนแห่ค้องมีเสียงคนโห่ร้องอย่างเอิกกระเริกสนุกสนาน พรานคนหนึ่งสะดุ้งตื่นลืมตา ตั้งใจฟังว่าหูไม่ได้ฝาดแน่ๆ จึงค่อยๆปลุกเพื่อนคนอื่นๆ ให้ลุกขึ้นมาฟังด้วย เสียงแห่ประโคมดังขึ้นเรื่อยๆ หมายจับเอาทิศทางไม่ได้ บางทีเหมือนอยู่ไกลๆบางทีก็ไกลออกไป เสียงผู้คนมากมายโห่ร้อง เหมือนวัดมีงานฉลองเสียงผู้คนคุยกันจอแจแต่ฟังไม่ได้สับเสียงดังขึ้นเดี๋ยวเบาลง จนกระทั่งค่อยๆเงียบไปในที่สุดพรานทุกคน ต่างนั่งกอดเข่านิ่งตะลึงงันหนึ่งในพรานอดสงสัยไม่ได้ กระซิบถามเพื่อนว่านั่นเสียงอะไรกันอย่าเพิ่งถามตอนนี้ให้รีบนอนดีกว่า เมื่อเพื่อนปรามจึงนอนลงอีกครั้ง ตาหลับแต่ใจยังตื่นอยู่หูยังได้ยินเสียงใบไม้หล่นดังแกรกครากชัดเจนพลันนั้นก็มีเสียงดังขึ้นอีกรอบ ทว่ารอบนี้ ไม่ใช่เสียงประโคมของกลอง แต่เป็นเสียงร้อง ให้วิเวกโหวเหวโศกเศร้า เสียงร้องแสนเวทนา เหมือนกับจะขาดใจ เสียงพูดหนึ่งพอฟังออกเป็นคำพูดแต่หน้าขนลุกว่า เอาตาย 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 ทุกคนได้ยิน แต่ไม่มีใครกล้าลุก ได้แต่นอนฟังเสียงนั่นอย่างขวัญผวา จนกระทั่งหลับไป ถึงรุ่งเช้า ตะวันเริ่มขึ้นจากขอบฟ้าสีส้มๆแดงๆ แต่ยังไม่พ้นขอบเขา แสงยังสลัวพอให้เห็นลายมือ จึงพากันไต่ลงจากห้างมาทีละคนแล้วก็มาปรึกษากันด้านล่างต่างลงมติเป็นเอกฉันท์ว่า น่าจะเป็นเพราะ เอาซึงมาจากถ้ำนั้นติดมือมาอย่างแน่นอน กลุ่มพรานจึงตัดสินใจ เดินกลับไปที่ถ้ำนั้น เพื่อเอาซึงไปคืน แต่พอไปถึงปากถ้ำเท่านั้น ใจคอมันตีบตัน ไม่อยากจะเข้าไปเสียเลยค่อยย่างค่อยก้าวอย่างระมัดระวัง จนกระทั่งมาหยุดตรงผนังถ้ำที่เดิม ที่มันเคยแขวนอยู่ จัดการเอาซึงห้อยคืน แล้วพรานสิงห์ จึงพาทุกคนกล่าวคำขอขมา พอกล่าวคำขอขมาจบ มีลมพัดเข้ามาในถ้ำวูบใหญ่ กลิ่นเหม็นสาบเหมือนเนื้อเน่า พรานสิงห์พูดว่าเขาคงไม่พอใจ ที่ไปเอาของของเข้ามาเล่น ทุกคนเดินกลับออกจากถ้ำด้วยความเงียบงัน ต่างฝ่ายต่างนิ่งไม่พูดอะไร จัดการเก็บข้าวของเดินทางกลับตลอดทาง ไม่พบเจอตัวเนื้ออะไรเลย ทั้งกลุ่ม กลับถึงหมู่บ้านมือเปล่า ไม่มีอะไรติดไม้ติดมือกลับออกมาเลยซึ่งนับว่าแปลกมากทั้งหมดเอาเรื่องนี้ไปถามกับพ่อเฒ่า พรานเก่าวัย90ว่าสิ่งที่ไปพบเจอมานั้นมันคืออะไร เมื่อพ่อเฒ่าฟังจบมีสีหน้าตกใจ สูทั้งหลาย ไปเจอได้อย่างใด สถานที่นั้น เป็นที่บอกควรไปบอกควรเห็น มันเป็นอย่างไรพ่อเฒ่า ที่นั่นมีชื่ออยู่ เขาเรียกต่อๆกันมาว่าดอยคู่ ดอยอาถรรพ์ อันเป็นเจ้าพระยาตนเก่าแก่ในอดีตกาล นานมาหลายร้อยปีได้เอาของของท่านมาเก็บรักษาไว้ คำบอกเล่าต่อๆกันมาว่า พระยาท่านฝากคำไว้ หากบ้านใดมีงานฉลอง ต้องการจะใช้สอย เครื่องฆ้องกลองประโคมหรือเครื่องครัวอันใดก็ไปเอามาใช้ได้แต่เสร็จแล้วต้องเอาไปคืนเหมือนเดิมเมื่อก่อน คนมีศีลมีธรรมคืนข้าวของครบทุกชิ้นแต่นานไปเกิดมีคนโลภ แอบซ่อนของไว้ที่บ้านไม่ยอมส่งคืนคนผู้นี้อยู่ไม่นาน ก็นอนตายเหยียดยาวอย่างไม่รู้สาเหตุว่ากันว่า ท่านเกลียดคนไม่ซื่อเมื่อใครคิดขโมยท่านจึงเอาถึงตายตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครกล้าไปยืมของใช้จากที่นั่นอีกเลย สถานที่นั่นจึงถูกเก็บไว้เป็นความลับตายไปพร้อมกับพ่อเฒ่าแม่มอน จนไม่มีใครรู้จักนี่ดีว่าพวกเอ็งเอาของไปคืนหาไม่ก็คงกลายเป็นผีเฝ้าป่าช้าไปเสียทุกคนแล้ว พรานทุกคนต่างนิ่งอึ้งตะลึงงึงงันรวมทั้งปู่ของผมด้วย คำตอบของพ่อเฒ่าขนหัวขนแขนลุกสู้ว่าบุญหนักหนา ที่รอดชีวิตกันกลับมาได้ ตั้งใจว่าตลอดชีวิตพรานนี้ จะไม่ไปย่ำกรายสถานที่นั้นอีกเลย ตั้งแต่ได้ยินเรื่องนี้มา ผมเองก็นึกว่าเป็นแค่ตำนานเรื่องเล่าอันไม่มีที่มาที่ไป แต่แล้ววันหนึ่งปู่ก็เล่าว่า เมื่อสมัย30 ปีก่อน ตอนปู่ปลูกบ้านอีกที่แล้วไปอยู่ใหม่ๆพอตกตอนกลางคืนก่อนวันพระ มักจะได้ยินเสียงฆ้องกลองประโคมสนุกสนานเสียงฟังดูไกล ดังมาทางภูเขาด้านตะวันตกนู่น ซึ่งวัดแถบนี้ ไม่มีใครเขาแห่กลางคืนกันเลยสักวัดมันไม่ใช่ปกติวิสัย แล้วผมก็ถามปู่ว่า แล้วเสียงมันมาจากไหนกันละปู่ มาจากดอยคูบ คนเฒ่าแต่ก่อนบอกไว้อย่างนั้น คำตอบจากปู่ ทำเอาผมนี่ขนลุกทั้งตัวเลย ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูลและกัลยาณมิตรทุกท่าน